ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขระบบนิเวศที่เสื่อมโทรมไปแล้วได้ แต่เราสามารถฟื้นฟูระบบนิเวศขึ้นมาใหม่ได้ ด้วยการสร้างเมืองที่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว การรักษาคุณภาพแหล่งน้ำและชายฝั่ง การลดปริมาณขยะมูลฝอย การลดปริมาณการใช้ขยะถุงพลาสติกที่ไม่จำเป็น ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน การใช้น้ำใช้ไฟอย่างประหยัด เพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ พบกับคุณครูมดอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเช้าวันนี้วันจันทร์แล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูมดท่องอะไรไปนะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูมดนะคะ มีบทความเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ในบทความมีเนื้อหาเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ แน่นอนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูมดนะคะ มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์มาฝากเด็กๆกันด้วย กิจกรรมเสริมประสบการณ์ที่คุณครูมดนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นั้นนะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ วันนี้คุณครูมดจะมาในเนื้อหาของ Green เค ที ยู ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ในหน่วยภูมิปัญญาท้องถิ่นกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วย ภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนรู้เรื่อง Green เค ที ยู การคัดแยกขยะ การลดภาวะโลกร้อน พลังงานแผงโซลาร์เซลล์ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักความหมาย ความสำคัญของโครงการ Green เค ที ยู สอง เพื่อให้เด็กมีส่วนร่วมในการดูแลโลกของเราได้
โครงการ Green เค ที ยู เรามาดูกันนะคะเด็กๆ ว่ามีอะไรกันบ้าง เกิดจากแนวคิดที่อยากให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มุ่งเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ อนุรักษ์ทรัพยากรพลังงาน เน้นสร้างอาคารให้มีสีเขียว ปรับภูมิทัศน์รอบๆมหาวิทยาลัยให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการรณรงค์งดใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้าแทน และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ได้นำร่องเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ได้นำโครงการ Green เค ที ยู มาใช้นะคะเด็กๆ ภายใต้โครงการ Green เค ที ยู ประกอบไปด้วยการปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้นในมหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างเช่น ปลูกต้นไม้บนอาคาร ปลูกต้นไม้ตามบริเวณต่างๆ สวนสาธารณะ และที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คืออาคารป่วยร้อยปี บนอาคารเป็นการปลูกพืชผสมผสานแบบเป็นขั้นบันได และผู้คนยังสามารถขึ้นไปพักผ่อนหย่อนใจ ชมบรรยากาศบริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยได้ การลดพลังงานไฟฟ้า หันมาใช้แผงโซลาร์เซลล์ตามอาคารต่างๆ อย่างเช่น สวทช ก็ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์ อาคารบริการ โรงพยาบาล หน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัย ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์ตามอาคารสถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆ นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนอนุบาลแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ได้ติดแผงโซลาร์เซลล์เช่นกัน เด็กๆอาจจะไม่สังเกตเห็นว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราอยู่ที่ไหนนั้น แผงโซลาร์เซลล์ของเรานะคะเด็กๆ อยู่ด้านบนหลังคาหอประชุมของเรา ที่เด็กๆไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ และคุณครูนะคะเด็กๆ และนอกจากนี้แล้วยังเน้นย้ำในเรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติก เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทน
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนี้แล้วคุณครูยังมีร้านเติมเต็มที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนของเรามาให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เติมเต็ม รีฟิล รักโลก ในแต่ละวันเราผลิตขยะพลาสติก ขยะที่เป็นมลพิษต่อสังคมในปริมาณที่สูงมาก ดังนั้นแล้วเราจึงควรคิดถึงโครงการที่ทำให้ธรรมศาสตร์ได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักโลกของเราด้วยการที่จะลดละเลิก ดังนั้นแล้วในมหาวิทยาลัยของเราได้มีร้านที่จะทำให้ทุกคนลดละเลิก ก็คือร้านเติมเต็ม เรามารู้จักร้านเติมเต็มคืออะไรกันนั้น เรามาฟังกันได้เลยค่ะ
ร้านเติมเต็มคือเราสามารถที่จะ ซื้อใช้เฉพาะที่จำเป็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราซื้อของเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเยอะๆก็ได้นะฮะซื้อน้อยในราคาที่คุ้มค่าเราก็สามารถทำได้นะครับ ในร้านของเราจะมีของกินของใช้ในชีวิตประจำวันของนักศึกษานะฮะอาหารขนมนะครับ พวกสบู่แชมพูน้ำมันต่างๆ เราสามารถที่จะเข้ามาซื้อโดยเป็นปลีกย่อยได้ จริงๆร้านนี้เป็นเราถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้นะครับ ให้ทางคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้ได้ตระหนักนะครับถึงปัญหาแล้วก็ตระหนักว่าคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา และก็คุณสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียสละ นะครับ คุณจะได้ คุณภาพชีวิตที่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา คือปัญหาในการสร้างขยะนะครับ
นอกจากนี้แล้ว ร้านเติมเต็มยังเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ Green เค ที ยู ทำให้ทุกคนรู้จักการเลิกใช้ถุงพลาสติก หันมาใช้ถุงผ้าแทนนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเรียนรู้ แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในการลดขยะได้ แค่ปรับพฤติกรรมในการกินการใช้ก็พอค่ะเด็กๆ
ร้านนี้ก็น่ากิน ร้านนี้ก็น่ากิน มีตังค์อยู่สี่สิบบาทจะซื้ออะไรนะ อ้อ กับข้าวร้านนี้น่ากินจังเลย เดี๋ยวซื้อกับข้าวร้านนี้ดีกว่า นี่ค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมดนะคะมาซื้อกับข้าวค่ะ คุณครูมดนะคะก็ได้ถุงผ้าค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะ เวลาไปซื้อกับข้าวหรือว่าไปซื้ออาหารแถวบ้าน เด็กๆได้ใช้ถุงผ้ากันไหมคะ ค่ะ เหมือนกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้ใช้ถุงผ้านะคะ เมื่อถุงผ้าที่เรานำมาใช้แล้วนะคะ สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งทิ้งไปนะคะ สามารถนำถุงผ้านี้กลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ถ้าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะโลกร้อนนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เปลี่ยนจากถุงพลาสติกนะคะ หันมาใช้ถุงผ้าแบบนี้แทนนะคะ หรือว่าถ้าจะช่วยกันลดพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่บ้านใครนะคะ สามารถติดแผงโซลาร์เซลล์อ่าก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ได้นะคะ เด็กๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะทำได้หรือเปล่า คุณครูมดนะคะ เชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะทำได้เกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆ การปลูกต้นไม้จะทำให้โลกของเรานะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็น้ำก็จะไม่ท่วมด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆมีโอกาสนะคะ อย่าลืมไปปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นริมชายฝั่งทะเล หรือว่าการปลูกต้นไม้ในสถานที่ต่างๆ ที่เด็กๆสามารถไปปลูกได้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นั้นคุณครูมดขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขอไปทานอาหารก่อนนะคะ
และในสัปดาห์นี้ มีหนังสือเสริมประสบการณ์ สี่สาระการเรียนรู้ เรียนรู้ตัวเด็กมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด ทำดีมีความสุข ให้เด็กๆสนทนาจากภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่เคยทำเป็นประจำพร้อมบอกความรู้สึกว่ารู้สึกอย่างไร หน้า สี่สิบสอง เด็กดีมีความซื่อสัตย์ ให้นักเรียนฟังนิทานพร้อมสนทนาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเด็กๆเป็นฟ้าใสจะคืนยางลบให้มดหรือไม่ แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ในหน้านี้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านนิทานให้ฟังได้นะคะ หน้า สี่สิบสาม ประดิษฐ์กระปุกออมสิน ให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของการออมเงิน สังเกต สัมผัสวัสดุเหลือใช้ตามที่กำหนด และวงกลมล้อมรอบภาพวัสดุที่คิดว่าจะนำมาทำกระปุกออมสิน ในส่วนนี้เด็กๆสามารถหาวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วเด็กๆวาดออกแบบภาพกระปุกออมสินตามที่ต้องการ อย่าลืมทดลองทำตามแบบที่ออกไว้ด้วยนะคะ แล้วทดสอบผลการใช้งานของกระปุกออมสินและพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ หน้า สี่สิบสี่ เด็กดี รู้คิด อยู่อย่างพอเพียง ให้เด็กๆฟังเรื่องเล่าและตอบคำถาม ขีดเครื่องหมายถูกลงในภาพดาว ภาพผลไม้ สัตว์เลี้ยงที่มีในเนื้อเรื่อง แล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ